สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานชาวราศีมังกร เรามาดูข่าวดีครั้งใหญ่ที่ร้อนแรงกับชาวราศีมังกรนะคะ คืออะไรนะคะในช่วงนี้นะคะ ขอข่าวดีครั้งใหญ่ที่ร้อนแรงมากๆเลยที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรค่ะ ข่าวดีร้อนแรงของชาวราศีมังกร ใบแรกเป็น Two of Pentacles นะคะ ชาวราศีมังกร ว้าว Ace of Cups ค่ะ ขออภัยค่ะ Ace of Pentacles นะคะ บางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่คุณคิดคุณรู้สึก เหมือนกับหลายๆสิ่งหลายอย่างที่คุณกำลังทำอยู่นี้นะคะ มันกำลังที่จะดึงดูดเรื่องของการเงินเข้ามาหาคุณ ดึงดูดโอกาส คุณกำลังมีโอกาสบางอย่างเข้ามาหาคุณมากเลย หลายๆด้านเลยนะคะ คุณ คุณ เหมือนกับว่าคุณเป็นบางสิ่งบางอย่างที่สะท้อนแรงดึงดูดให้กับสิ่งสิ่งนั้น เหมือนกับว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะเป็นเรื่องของโอกาส การ offer ของขวัญ คุณกำลังได้รับ โอกาสใหม่ๆนะคะในการทำงาน โอกาสใหม่ๆเรื่องของการเงิน ได้รับการ offer บางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการขยับนะคะในหน้าที่การงาน แล้วก็การได้ต่อยอดในเรื่องของการเงิน คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับของขวัญ Big Surprise พิเศษนะ หรือว่าสิ่งพิเศษที่กำลังจะเกิดขึ้น ได้มีเงินเข้ามาในกระเป๋านะคะ ได้มีโอกาสที่จะทำงานเพิ่มเติม มี มีสิ่งที่คุณต้องการคือมีเงินไหลเข้ามาไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะคะ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือในช่วงนี้ หรือว่าคุณกำลังที่จะรู้สึกว่าอยากที่จะให้ อยากที่ให้ตัวเองอะค่ะ เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินอย่างชัดเจนแล้วก็โดดเด่นมากๆ เพราะว่า Two of Pentacles แล้วก็ Ace of Pentacles คือพลังงานของ Earth Sign นั่นก็คือดินแห่งความ ความ มั่งคั่ง ความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ สิ่งที่เป็น โอกาสบางอย่าง หรือว่าสิ่งที่คุณคิดบางอย่างมันวนเวียน ทีนี้ถ้าวนเวียนแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากที่จะต่อยอดหรือทำอะไร ก็เป็นช่วงจังหวะดีที่คุณจะได้ทำในสิ่งนั้น เอาเงินไปต่อยอดลงทุนบางอย่างนะคะ เอาเงินเป็น เอาเงินไปต่อยอดให้เงินทำงาน ให้กลายเป็น passive income เกิดขึ้น หรือว่าอาจจะได้รับของขวัญเซอร์ไพรส์ big bonus พิเศษในช่วงนี้ แล้วก็จะจัดการในเรื่องของการเงินยังไง เพราะว่า มันเป็นเรื่องของโอกาสที่จะได้หยิบจับความฝันที่มันกำลังจะกลายเป็นจริงนะคะ เหมือนกับสิ่งที่ได้รับเนี่ย ที่ได้ offer มาเนี่ย หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดมุ่งหวังตั้งใจ คือการได้ ได้หล่อเลี้ยงในสิ่งสิ่งนั้น แล้วต่อเติมต่อยอดไปสู่โอกาสใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรก จ็อบเสริม งานเสริม การลงทุน การลงทุนลงแรงอะไรบางสิ่งบางอย่าง การลงทุนในความรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเพื่อเปลี่ยนแปลงขยับฐานะของตัวคุณเอง เพื่อที่จะได้มีโอกาสบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆเข้ามา มีเงินเข้ามาในกระเป๋ามากขึ้น หลายช่องทางมากขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ คิด ลงมือทำ คุณจะสำเร็จ เพราะสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นให้ได้ คุณจะต้อง ถ้าคุณรู้สึกว่าย้ำคิดย้ำทำกับอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการเงิน แล้วมันก็ถึงเวลาแล้วจริงๆที่คุณจะได้ย้ำคิดย้ำทำแล้ว สำเร็จขึ้นแล้วนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่สำเร็จเลย คุณต้องทำให้สำเร็จให้ได้ คุณต้องทำสิ่งนั้นขึ้นมาให้ได้ คุณต้องสร้างมันขึ้นมาให้ได้ และเมื่อโอกาสนั้นมาถึง โอกาสบางทีบางครั้งเราอาจจะรู้สึกรอว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่จะมาสักที นะคะ ซ้ายขวาเมื่อไหร่จะมาสักที แต่เมื่อโอกาสมาถึงรีบคว้าไว้ แต่ก่อนที่โอกาสจะมาถึง ขอให้คุณรู้สึกว่าคุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นและมั่นใจมากๆว่าคุณ ว่าคุณมีกำลัง มีความรู้ มีเป้าหมาย มีโครงสร้างชีวิตของตัวคุณเองอย่างชัดเจน เมื่อโอกาสนั้นมาถึง มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องท้าทายตัวเองแล้วว่าคุณจะรับโอกาสนั้นไหมนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ จะรับโอกาสนั้นใหม่เพื่อที่จะแบบอาจจะมีงานใหม่จ็อบใหม่เข้ามา อาจจะได้ รับ เรื่องของ โอกาสในด้านด้านการเงินเข้ามานะคะ แล้วก็จะทำให้มันต่อยอดไปในทิศทางอื่นได้อย่างไรนะคะ Five of Pentacles Nine of Wands แล้วก็ Ten of Wands คุณเดินมาไกลมากแล้ว ถึงแม้ว่าบางบางบางครั้งบางโอกาสเราจะรู้สึกว่าท้อในใจ หรือว่าเรากำลังรู้สึกว่ารอคอยจังหวะอะไรอยู่ในชีวิตก็ตาม เราท้อได้แต่เราไม่ท้อนานนะคะ เราใส่ไฟให้กับตัวเอง จงคิดในสิ่งสิ่งนั้น คิดลงมือทำแล้วก็ลุย บางจังหวะต้องรอ รอ แต่ว่าบางจังหวะมันก็รอไม่ได้ วันเวลาผ่านไปเร็วมากๆ คุณเดินมาไกลมากๆ คุณใกล้ถึงเป้าหมายของคุณแล้ว คุณรู้ไหมว่าคุณมีโอกาสหยิบจับทำเงินทำเงินนะคะ ได้มากๆเลย มีโอกาสที่คุณจะได้หยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณคิดในเรื่องของการเงิน ฉันอยากมีเงินเยอะมากขึ้น ฉันอยากร่ำรวยมากขึ้น ฉันอยากปลดหนี้ปลดสิน ฉันอยากที่จะปลดเปลื้องความทุกข์ความเหนื่อยล้าความท้อนี่เหลือเกิน ฉันอยากที่จะเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้วออกเดินทางรอบโลก อยากท่องเที่ยว อยากที่จะเป็นเจ้านายตัวเอง อยากที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง คุณต้องทำให้ได้ ใน Wands คุณผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้วนะคะ และในอนาคตคุณจะต้องผ่านอะไรอีกเยอะแยะมากมาย คุณล้มหรือว่าคุณสูญเสียอะไรไปเยอะแยะมากมายแล้ว แต่มันก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องลุกขึ้นมา เพื่อที่จะเดินหน้าต่อไป Ten of Wands เดินหน้าต่อไปให้ได้ แม้ว่ามันจะ มันจะรู้สึกว่าเหนื่อย มันจะรู้สึกว่าหนัก มันจะรู้สึกว่าท้อล้าอะไรก็ตาม แต่ เราต้องเดินต่อไป ต้องสู้ต่อไป เพราะคุณใกล้ถึงเป้าหมายของคุณแล้ว คุณใกล้ที่จะได้รับในสิ่งสิ่งนั้นแล้ว ไม่นานเกินรอค่ะ เพราะว่าเชื่อว่าคุณมีความมั่นใจ คุณมีความเชื่อ คุณมีแรงดึงดูดอันมหาศาลมากๆ ในตัวเองที่คุณจะได้รับโอกาสในสิ่งสิ่งนั้น และเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณเดินไปเรื่อยๆ พร้อมกับความเชื่อความศรัทธาในตัวตนคุณ พร้อมอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกจุดประกายไอเดียของคุณ ลุกขึ้นมาแล้วเดินหน้าต่อไป แล้วบางทีโอกาสนั้นนะคะ มันจะ วิ่งเข้ามาหาคุณ เป็นโอกาสใหญ่ที่ที่จะทำให้คุณได้ไขว่คว้าในสิ่งสิ่งนั้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ The Devil จงเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่มีอะไรน่ากลัว ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะคะ ใจเย็นๆในสิ่งที่คุณมุ่งหวังและตั้งใจ คุณเท่านั้นที่จะลุกขึ้นไปหยิบ กุญแจนี้แล้วก็เปิดประตูนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังท้ออะไรอยู่แล้วก็ แค่คุณตัดใจลุกขึ้นมา หยิบกุญแจ แล้วก็ไขประตูเปิดออกมา เปิดออกมาเห็น Nine of Wands เพราะว่าคุณลุกขึ้นมาสู้แล้ว คุณมีไอเดียใหม่ๆ ที่มีความคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ มีพลัง มีแรงบันดาลใจ มี passion จงทำสิ่งใหม่ คุณจะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ แล้วก็ออกเดินตามความฝันของคุณ คุณต้องมีความฝัน ถ้าคุณไม่มีความฝัน ไม่มีพลัง ชีวิตก็ห่อเหี่ยวนะคะ ท้อใจ ลุกขึ้นมา The Devil ลุกขึ้นมานะคะ นี่คือ The Devil ปีศาจแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ ปีศาจแห่งความสำเร็จ ปีศาจแห่งชัยชนะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว หมายเลข สิบสาม Death and Rebirth บางอย่างที่คุณไม่ไม่เชื่อ ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิด มันจะเกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำไว้มันจะเกิดขึ้น แล้วกลายเป็นการเกิดขึ้นเพื่อเริ่มต้นใหม่ เกิดขึ้นเพื่อจบสิ่งนั้น แล้วก็เริ่มต้นหนทางใหม่ ชีวิตคนเรา ชีวิตทุกเราทุกคนไม่มีทางตัน เว้นแต่ว่าเราจะไม่ทำอะไรเลยนะคะ จงลุกขึ้นมาทำ Rebirth คือการกำเนิดเกิดใหม่การเริ่มต้นใหม่ในชีวิต แสงสว่าง โอกาสบางอย่างกำลังส่งสะท้อนมาหาคุณ และคุณต้องท้าทายตัวคุณเองได้แล้วนะคะ อะไรบางอย่างที่เข้ามาเป็นสิ่งรบกวนวุ่นวายตัดจบไป ใจแข็งเข้มแข็งให้ได้ เพราะอยู่ที่คุณเท่านั้น เพราะคุณเชื่อมั่นในตัวเอง คุณคิดบวก คุณจะได้สิ่งบวก คุณคิดลบ คุณจะได้ลบ และถ้าเราเป็นพลังงาน energy แบบไหน เราจะได้อยู่ energy แบบนั้น คุณกำลังมีมี energy ลบๆ สิ่งลบๆ เข้ามาก่อกวนแน่นอนนะคะ ถ้าคุณมี energy บวกๆ คุณก็จะได้เจอกัลยาณมิตรใหม่ๆ กัลยาณมิตรดีๆ สิ่งแวดล้อมดีๆ แบบนี้ สร้าง สร้างสิ่งสิ่งนั้น ด้วยตัวคุณเอง เพราะคุณกำลังได้รับสิ่งที่มีค่าแล้วก็คู่ควรกว่ามากๆเลยนะคะ ดูแลสุขภาพของเราเองด้วย สุขภาพทุกๆด้าน สิ่งเสพติดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำเดิมๆซ้ำๆกลายเป็นบาดเจ็บล้มป่วยหรือว่ากลายเป็นเรื้อรังทำให้เราต้องตระหนักในเรื่องสุขภาพการใส่ใจการทานอาหารนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายโภชนาการลดน้ำตาลนะคะหรือว่าลดอะไรที่มันไม่ดีอะนะคะเชื่อว่าทุกคนเข้าใจดูแลครอบครัวเราให้เป็นอย่างดีนะคะตระหนักเรื่องสุขภาพมากๆใส่ใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้า ลมหนาว เดี๋ยวก็จะมีเรื่องของฝุ่นอากาศเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นต้องตระหนักใส่ใจเรื่องสุขภาพให้ถ่องแท้นะคะ ต้องถ่องแท้ด้วยนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่ามันสำคัญค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูอีกค่ะ Six of Cups อย่างที่พูดไปว่า อะไรเก่าๆ บางอย่างจะวนเวียนกลับมานะคะ คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังได้พบเจอกับใครบางคนนะคะ Six of Cups ใครบางคนที่คุณรอคอยกำลังจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ตอนนี้มีใครคิดถึงคุณมาก คนคนนั้นอยู่ไกลจากคุณ คนคนนั้นเป็น soulmate แล้วก็เนื้อคู่ของคุณ และถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเรื่องราวประเด็นอะไรบางสิ่งบางอย่างกับใครบางคน คุณจะได้รับการติดต่อ หรือว่าได้รับความเคลื่อนไหวของเขาคนนั้นนะคะ อาจจะได้คุยกันได้เคลียร์กัน ได้ตกลงในความสัมพันธ์ว่าจะเป็นไปอย่างไร หรือว่าคุณโสดมานานแสนนานแล้ว คุณกำลังได้เจอความรักของใครบางคนที่กำลังกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะว่าคนคนนั้นเป็นพลังของพลังงานของ Nine of Cups เป็นพลังงานของความรักครั้งใหม่ ที่เขามาพร้อมกับความมีเสน่ห์ friendly มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน ขาดอยู่อย่างเดียวคือความรักการแต่งงานสร้างครอบครัวค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนโสด แล้วก็เป็นคนที่โสดแบบแต่งตัวดูดีทันสมัยมากๆเลยนะคะ เป็นเนื้อคู่ของคุณ แล้วก็อะไรที่มันไม่เคลียร์ก่อนหน้านี้ในการคุยการสื่อสารนะคะ เดี๋ยวจะได้ได้รับคำตอบ เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้น มันจะคลี่คลายเป็นไปทางที่ดีนะคะ แล้วก็ Six of Cups อะไรเก่าๆ ใครเก่าๆ อาจจะติดต่อมาหาคุณ เช่นเพื่อนเก่าหรืออะไรเก่าๆ ก็ได้เช่นกัน หรือว่าคุณกำลังได้หวนไปในช่วงเวลาเก่าๆ เดิมๆ ความรู้สึกความสุขอบอวลจะกลับมาหาคุณ It's up to you มีเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจ มันมีบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจ หรือว่าการให้โอกาสนะคะ ให้โอกาสให้อภัย การตัดสินใจเดินหน้าต่อ อยู่ที่คุณ อยู่ที่คุณตัดสินใจ ทุกอย่างอยู่ที่คุณเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นี่คือข่าวดีร้อนแรงมากๆ และถ้าคุณโสดนะ คุณกำลังเจอเนื้อคู่เป็นคนในอดีตชาติที่กลับมานะคะ แต่ถ้าคุณไม่โสด อะไรที่มีประเด็นประเด็นหรือว่าการไม่เข้าใจค่อยๆเคลียร์ค่อยๆคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ แล้วก็อยู่ที่คุณตัดสินใจเนาะนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ